ไอ้เบาหวานนี่ก็เป็นมาประมาณเกือบ20 ปีแล้ว แต่ว่าเส้นเลือดหัวใจตีบกับน้ำท่วมปอดเพิ่งมาเป็นแค่ปีที่แล้ว การก็หนักเอาการเหมือนกัน เพราะมันไม่หายใจไม่ออก แล้วก็ผลจากเป็นแผลเบาหวานทำให้ขาข้างนี้โดนตัดทิ้งไปแล้ว และอีกข้างหนึ่งนี่ก็เริ่มไม่ดีแล้ว
พี่พรศักดิ์บอกว่าชอบทานน้ำอัดลม
ใช่น้ำอารมณ์นี่คือ
น้ำอัดลมเนี่ยที่เขาวิจัยมาน้ำตานี่แบบเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ขึ้นพรวดเลยครับเวลาทานทีคือเราจะอั้นฉี่ไม่ได้คือเหมือนกับคนปกติทั่วไปก็จริงแต่เวลาฉี่เนี่ยเราอั้นไม่ได้เลยนึกจะออกมันออกมาอัตโนมัติเลยไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นกระเพาะอักเสบกระเพาะเยื่ออักเสบแต่ไปไปมามาเจาะเลือดปุ๊บเบาหวานขึ้นประมาณ300กว่าก็เลยมากินยาเบาหวานพอ5-6
200-300
ปีปุ๊บก็เป็นแผลที่ขาซึ่งเราไม่รู้เรื่องแล้วก็ทำการรักษาไปเรื่อยๆแต่ว่ามันช้าไปเพราะว่ามันเข้ากระแสเลือดก็เลยทำให้ต้องตัดขาทิ้ง แล้วพอซื้อยาตัวนี้มาทานตอนแรกกระปุกแรกก็ทานวันละเม็ดมันก็เริ่มดีขึ้นก็เลยเปลี่ยนเป็นทานวันละเม็ดมันก็โอเคตอนนี้ทานมาประมาณกระปุกแล้วน้ำท่วมปอดกับเส้นเลือดหัวใจตีบก็อาการดีขึ้นการนอนสะดวกขึ้นไม่เหมือนเมื่อก่อนนอนราบไม่ได้เลยตอนนี้ก็พอนอนราบได้แล้วการเดินการอะไรหายใจก็ดีขึ้นมากแล้วตอนนี้ก็รอส่วนนี้ว่าแผลเบาหวานซึ่งตอนแรกจะเป็นอยู่ 2-3 จุดตอนนี้เหลือแค่จุดเดียวแล้วเพราะเนื้อก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่เราก็จะทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพื่อให้ถ้ามันดีขึ้นปุ๊บเราก็จะรู้ตัวเราเองได้
คือแผลเบาหวานของพี่พรศักดิ์เนี่ยก็คือดีขึ้นมากจากตอนแรก
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
นะคะ
เนื้อมันเริ่มขึ้นมาเยอะละ จากที่มันเป็นเนื้อโบๆมันจะขึ้นมาเยอะละ
นะคะ
ทุกคนคะ Balance P นะคะ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เป็น BLBP แบบนี้แล้วนะคะ แพ็กเกจพรีเมียมขึ้นพร้อมกับสารสกัดที่เข้มข้นขึ้นด้วยค่ะ